สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์นะคะ ครูลักษณ์ไม่ได้ไปทำงาน อยากออกไปนานะคะ แต่ดูเหมือนว่าฝนจะตก แล้วก็มือครูลักษณ์ที่เป็นแผลนะคะ ยังไม่หายก็เลยคิดว่าไม่ออกไปดีกว่านะคะ ก็อยู่บ้าน วันนี้ครูลักษณ์จะถ่ายบรรยากาศนะคะ อยู่บ้านให้ทุกคนได้ดูนะคะ ดอกไม้ครูลักษณ์สวยนะคะ แต่บริเวณบ้านครูลักษณ์รกอยู่ ยังไม่ได้จัดการนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาด เพราะว่ามือครูลักษณ์ยังเจ็บนะคะ มือยังเจ็บอยู่นะคะ ยังไม่ได้ล้างแผลวันนี้ บ้านครูลักษณ์ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำนะคะ ตื่นเช้ามาก็รีบเร่งไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็ด้วยมือที่เจ็บด้วยครูลักษณ์ก็เลยไม่ทำนะคะ ไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่นะคะ ก็ไปหาหมอนะคะ ไปหาคุณหมอแล้วแหละ คุณหมอก็ล้างแผลให้ทุกวันนะคะ คุณหมอบอกว่าจะต้องไม่โดนน้ำนะคะ ถ้าโดนน้ำก็อาจจะเกิดการอักเสบขึ้นมาใหม่ ครูลักษณ์ก็เลยไม่ทำอะไรเท่าไหร่นะคะ อย่างสวนน้อยครูลักษณ์ปกติจะดูแลนะคะ แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะคะ บ้านก็บริเวณบ้านก็รกนะคะ ก็อยู่คนเดียวนะคะ ก็ต้องรอคนงานนะคะ รอคุณลุง รอน้าเขามาทำให้ถึงจะสะอาดขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้แกกำลังยุ่งยากเกี่ยวกับการไถหว่านนะคะ ก็เลยไม่ได้มาทำ แต่ก็พออยู่ได้อยู่นะคะ ครูลักกะว่าอยากกิน ยำกระท้อน ครูลักจะออกมาเก็บสักลูกหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยเอาไปที่โรงเรียนนะคะ พี่เขายำให้กิน แล้วติดใจ <laughs> วันนี้อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ก็เลยจะยำกระท้อนกินก่อน สวมถุงมือน่าจะทำได้อยู่นะคะ สวมถุงยางมือน่ะ น่าจะไม่โดนน้ำเท่าไหร่ อันนี้ทุเรียนครูลักนะคะ ทุเรียนเล็กครูลักปลูก เคียงไว้ข้างบ้านนะคะ กับบ่อปลาน้อยครูลักเคียงไว้ข้างบ้าน แต่นางก็น่าจะมีต้นกล้วย นะคะ ต้นกล้วยบดบัง นะคะ นางก็เลยไม่ค่อยจะ เติบโตเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ตายนะคะ ใบสวยอยู่ เก็บไว้เผื่อว่านางโต ครูลักก็จะเก็บไว้เป็นทุเรียนใกล้บ้านนะคะ กล้วยก็ใบ ป้าแกได้ใช้ไปวัดทำขัน ไปวัดแกนะคะ แกไม่อยากให้ตัด ครูลักก็เลยยังไม่ได้ตัดออก อันนี้จะเป็น อะไรนะคะ เป็น ต้นจานนะคะ ต้นจานครูลักอยากได้ต้นจาน ครูลักก็เลย ซื้อมาในราคา 700 บาทมาปลูกนานแล้วนะคะนี่ ลำต้นนางจะใหญ่ นะคะ แต่ว่าครูลักจะตัดทอนบ่อย นางก็เลยไม่ดอกให้ครูลักเห็นสักที ลำต้นจะใหญ่มากนะคะ ลำต้นใหญ่ แต่นางก็ไม่ได้ดอก ออกดอก อันนี้ก็จะเอาออกอยู่ เหลือไว้กิ่งหนึ่ง ใกล้ๆต้นกล้วยนะคะ อยากดูดอกจานนะคะ ช่วงที่ครูลักไปเรียนอยู่สกลนคร ดอกจานจะเยอะมากเลยนะคะ ครูลักชอบ สีส้มสวย อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้อันนี้ครูลักจะเอามาจากจังหวัด อะไรนะ จังหวัดประจวบนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ ดอกสวยนะคะ อีกสักพักนางก็จะดอกเต็มสวยเลยนะคะ ดอกจะสีม่วงขาวๆนะคะ ครูลัก จะปักไปโรงเรียนทุกวันและถ้ามีดอกครูลักจะปัก ใส่หน้ารถครูลักทุกวันนะคะ เวลาออกนางจะออกเต็มเลยนะคะ ครูลักก็เลยเก็บไว้ แต่ก็ตกแต่งอยู่ นะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ตกแต่งแล้วแหละ มือนะคะ มือเจ็บ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นอะไรนะ ต้นสะเดานะคะ กระถางร้าวและเพราะว่านางโต สะเดาครูลักปลูกไว้ จิ้มกับน้ำพริกปลาทูนะคะ นางโดนฝนนางก็เลยโน้ม ครูลักชอบน้ำพริกปลาทู ชอบสะเดานะคะ ครูลักก็เก็บไว้ เก็บนางไว้นะคะ เวลาที่เราได้ทำน้ำพริกนะคะ ครูลักก็จะมาเด็ดเอาใกล้ๆบ้านนะคะ ไม่ต้องซื้อ ลดต้นทุนไปอีก อันนี้ที่นางโน้มๆนี่คือ นางโดนลมนะคะ โดนลมโดนฝนเมื่อ3วันก่อนลมแรงนะคะ ก็เลยโน้มลงมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ มะนาวครูลักนะคะ มะนาวครูลัก ก็พอได้กินอยู่ไม่ต้องซื้อนะคะ มะนาวนะคะ ก็อันนี้เขาเรียกมะนาวอะไรนะ มะนาวที่ลูกโตๆอ่ะ แต่กลิ่นไม่ค่อยหอมนะคะ แต่ก็พอใช้ได้อยู่ ครูลักไม่ตัดออกนะคะ ดีกว่าไปซื้อเขาลูกละ5บาท 6บาท ครูลักก็เก็บไว้ อันนั้นก็จะเป็นชะอมนะคะ นี่ก็จะเป็นมะพร้าวครูลัก อันนี้ไม่รู้ว่าเครือมันเป็นเครืออะไรนะคะ แต่ครูลักก็เก็บไว้ น่าจะแตงกวาหรือเปล่านะคะ แต่นางก็มีดอกอยู่ ครูลักก็เลยเก็บไว้ เก็บไว้นะคะ ให้เขาออกดอก อยากดูว่าเป็นอะไร น่าจะกินแล้วเอาในมา เอาเม็ดมาทิ้งเนาะ เม็ดมาทิ้ง ก็เลยออก นี่จะเป็นกระท้อน เก็บไปฝากเพื่อนทุกวัน วันละลูกสองลูก พอเที่ยงมา พี่เขาก็จะยำให้กินนะคะ พี่ดาว คุณครูดาวนะคะ แกก็จะยำให้กินทุกวัน เหลืองอยู่ มีเหลืองอยู่ เดี๋ยวคุณแล้วจะเอาสักลูก ไปยำกินคนเดียวคุณรัก ปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ พอได้กินอยู่ ปลูกเล่นๆก็พอได้กินนะคะ ก็ไม่ได้หนักหนาปลูกเสาร์อาทิตย์ ครูลักจะเอาสักลูก อันนี้ก็ยังเขียว ข้างบนก็มีนะคะ ข้างบนนู่นสูงๆก็มีอยู่ เดี๋ยวครูลักเอาสักลูกนะคะ ลูกไหนดี ลูกนี้ไหม หรือว่าเอาลูกนี้ เอาลูกต่ำดีกว่านะคะ ลูกนี้ แต่ก็ยังเขียว ลองดูนะคะ ลองยำดู น่าจะยำได้อยู่ เดี๋ยวลองใส่ถุงมือแล้วก็ สับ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  <laughs> ใส่น้ำตาล ใส่พริกนิดนึง อยากกิน นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยเขียวนะคะ ก็ยังรกอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้คุณลุงแกเสร็จจากภารกิจที่นาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้แกมาจัดการรอบบ้านให้จะได้สะอาดขึ้น สะอาดในที่นี้ก็คือจะได้ไม่มีงู <laughs> เข้าบ้านนะคะ แล้วก็กลัวอยู่ ก็แกก็คงจะมาทำให้ ที่นาคุณลักก็ยังไม่ได้หว่านนะคะ รถไถบอกว่าไม่กล้าลง เพราะว่ากลัวติด ก็เลยไม่ได้หว่านนะคะ เดี๋ยวรอดูสัก 3-4 วัน ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะได้หว่าน นี่ก็คือบรรยากาศบ้านครูลักนะคะ เป็นบ้านนอกนะคะ อยู่ในชนบทนะคะ ของอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ ก็อยู่แบบบ้านนอกนะคะ อยู่แบบพื้นบ้านนะคะ ไม่ได้ชีวิตไม่ได้หรูหรานะคะ ชีวิตก็อยู่แบบนี้แหละนะคะ ทำงาน มีความสุขอยู่กับเด็กๆนะคะ มีความสุขอยู่กับนักเรียนนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด คุณลักก็ชอบอยู่กับเด็กนะคะ นี่ก็จะเป็นรอบบ้านคุณลัก อันนี้ก็ ต้นอะไรนะ ต้นวาสนา ต้น อีกอันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ จำปาบ้านนอกอะแต่ดอกสวยนะคะ คุณลักตัดทอน เพราะว่าเขาสูง อันนี้ก็จะเป็นต้นลำไย นะคะ ต้นลำไย ยังไม่ได้กินหรอก แต่คิดว่าน่าจะเป็นลำไยนะคะ เกิดเองนะคะ เกิดเอง คุณลักไม่ได้ปลูกนะคะ แต่ต้นฝรั่งอันเนี้ยคุณลักปลูกอยู่ ฝรั่งหวานนะคะนี่ กำลังออกผลนะคะ ฝรั่งต้นนี้จะหวาน หวานอมเปรี้ยวนะคะ คุณลักก็เป็นคนชอบปลูกไว้ทานนะคะ ปลูกใกล้บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มะละกอ แต่ใน YouTube เขาบอกว่าไม่ให้ปลูกมะละกอหน้าบ้าน แต่อันนี้ พอเรากินเราก็เอาเม็ดเขาขว้างลงไป เขาก็เกิดนะคะ คุณเราก็เลยไม่ถอนออก ให้เขาเกิดอยู่ตรงนี้แหละ นี่ก็จะเป็นรอบบ้านคุณลัก หญ้าตรงนี้บางครั้งคุณลุงกับคุณป้าแกก็จะมาเกี่ยวให้วัวแกนะคะ ก็เลยเก็บไว้ ดอกกำลังออกดอกนะนี่ เดี๋ยวอีกหน่อย 2-3 วันก็จะบานเหมือนตัวนั้นก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะ อันนั้นก็จะเป็นต้นทุเรียนเหมือนกัน นะคะ ต้นทุเรียนคุณลัก ต้นนี้จะปลูกไว้พร้อมกับ ที่สวนคุณลักที่ต้นสวยๆนะคะ แต่ต้นนี้นางหักบ่อย แล้วก็แตกยอด น่าจะ4 ปีแล้วนะนี่ 4 ปีได้ประมาณนี้นะคะ คือนางมีพืช ต้นไม้ตัวอื่นบดบังก็คือต้นน้อยโหน่ง นะคะ ต้นน้อยโหน่งคุณลักเอามาจากนครราชสีมา นะคะ น้อยโหน่ง น่าจะบังต้นทุเรียนคุณลักต้นทุเรียนก็เลยไม่เกิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มะนาว อันนี้จะดีกว่ามะนาวที่เก็บ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นมะนาว ที่มีกลิ่นหอม ปลูกอะไรข้างบ้านก็พอได้กินนะคะ พอได้กินอยู่ ครูลักไม่อยากซื้อ ครูลักไม่มีตังค์นะคะ ครูลักมีภาระเยอะ อันนั้นก็เป็นกล้วยนะคะนะ เป็นกล้วยที่เอามาจากนครราชสีมานะคะ กล้วยใหญ่มากนะคะนี่ น่าจะ 17 หวีนะคะ เดี๋ยวถ้าเอาลงได้ครูลักจะตอนที่นางแก่ เดี๋ยวครูลักจะถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะเป็นต้นส้มโอเดิมนะคะ ต้นส้มโอเดิม นางเปรี้ยวครูลักก็เลยสังหารออก ตัดต้นนางออกนะคะ แล้วก็ปลูกพลูนะคะ แต่พลูก็ตาย เพราะว่าเดือนเมษาเนี่ยตายหมดเลย มันแห้ง ปลูกพลูตามความเชื่อนะคะว่าปลูกแล้วก็ชีวิตจะเฟื่องฟู <laughs> แต่ตอนนี้พลูครูลักแห้งนะคะ ตอนนั้นสวยมาก แต่เดือนเมษาก็แห้ง ก็ชีวิตชอบปลูกนะคะ ชอบปลูก ชอบปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้นะคะ อยู่ว่างๆ ครูลักก็จะปลูก เหมือนกับปลูกผลไม้ที่สวนนะคะ ครูลักก็ใช้เวลาว่าง ปลูกมะม่วง ปลูกทุเรียน เป็นคนที่ชอบปลูก อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ครูลักลืมชื่อแล้วแหละ ที่ดังๆตอนนั้นน่ะ ก็ปลูกเหมือนกัน เห็นเขาว่าอะไรก็ปลูก โดนแดดนะคะนี่ โดนแดด ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวครูลักจะไปยำกระท้อนแล้วแหละนะคะ ยำกระท้อน ก็ขอบคุณที่ติดตามครูลักนะคะ ขอบคุณที่ติดตามครูลักสาวศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ครูลักจะไปยำกระท้อนนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขในวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ